ครับไม่ทำอะไร มาชื่นชมเจ้าที่
เหรอ
มาชื่นชมเจ้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
โอ้ดีใจจังเลยมี FC ด้วย
ใช่ไหม ก็นะอันนี้เราก็
อ่ะฮะ
แวะมาเยี่ยมชมนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ฮะสน.ลาดพร้าว นะครับ บริเวณแยกนะครับยืนแบบดาวกระจายนะครับผ่านมาดูนะฮะผ่านมาให้กำลังใจนะครับการทำงานของเจ้าที่เนาะ ทำไป นะครับดูแลสี่แยกนะฮะมันจะเหมือนกรณีของพระโขนงหรือเปล่าฮะที่เรียกประชาชนนะครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะครับดูนะตามมุมนะฮะไม่ต้องพูดถึงนะ ตามมุม ให้ดูไกลนะผมไม่ว่าอะไร เดี๋ยวเราจะดูมุมสูงดีกว่านะ มุมสูงเดี๋ยวดูกัน ไม่ว่าเดี๋ยวดูมุมสูงมันดูมุมสูง แล้วอยาก ทำไมอยากคุยเหรอ เว้ยผมไม่คุยคุณดีกว่า มีอะไรจะคุย แล้วคุยเราจะดู มุมสูงนะดูมุมสูงในการปฏิบัติหน้าที่ของเขานะ อะไรนะ โอ้ผมไม่อยากจะรู้จักคุณหรอก ไม่อยากรู้จักหรอก นะ เดี๋ยวให้ดูมุมสูง เราจะดู การทำงานนะครับ ของเจ้าที่ นะ จะเป็นมุมนะครับนะ เป็นมุมเนี่ยบรรยากาศ นะ บรรยากาศดีมากนะ ยืนมุมลักษณะแบบนี้นะ นี่ นะให้กำลังใจนะ เราจะไม่ให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่นะนี่เห็นไหมยืนตามมุม เห็นไหม ตามมุมเลย เนี่ยเงิน ให้มุมเลยสน.ลาดพร้าวนะครับขอแสดง นะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะฮะห่วงใยประชาชน นะครับท่านห่วงใยประชาชน นะครับ ดูนะตามมุมตามแยกนะครับ ไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนนะครับ นะยืนนะฮะตามมุม นะครับ กลวยไม่ต้องนะครับความปลอดภัยไม่มี นะครับ คำนึงความปลอดภัยของประชาชนหรือเปล่าครับ ดูนะ นะถ้าประชาชนชนขึ้นมาเป็นไง ประชาชนอีก แล้วพวกท่านมายืนกันแบบนี้ ก็พวกท่านยืนกันแบบนี้ไง ทำให้เกิดอุบัติเหตุ นะครับ เห็นไหม มันเป็นนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหรอ การที่พวกท่านมายืนกันแบบนี้ นะครับ เป็นนโยบายอะฮะ เป็นภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหรอ มันเป็นภาพลักษณ์เหรอครับ นี่คือภาพลักษณ์ของสตช.นะครับยืนตามมุมตามแยกนะครับโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชน อ่ะ ดูนะฮะ สน.ลาดพร้าว ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนแต่ยืนกันตามสี่แยก นะฮะ ไหนคือภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะดู นี่คือภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหรอ ยืนกันแบบนี้ นี่คือภาพลักษณ์ใช่ไหม นี่ ภาพลักษณ์ครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นี่ยืนตามมุม นะ ไม่ได้ความนึงของความปลอดภัยของประชาชนเลยนะครับ พอท่านเรียกเสร็จปั๊บประชาชนเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ ดูนะ ยืนตามมุมฮะ ห่วงใยประชาชนนะครับห่วงใยมาก เนี่ยทางโค้งนะทางโค้งมา โค้งมาปั๊บเจ้าที่เรียกพอเจ้าที่เรียกปั๊บอ้าว เกิดอันตรายกับประชาชนก็ได้ พวกท่านไม่เคยคำนึงถึงประชาชน พวกท่านไม่เคยห่วงนะครับความปลอดภัยประชาชน นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติคอยพวกท่านทำแบบนี้เหรอ คอยทำแบบนี้เหรอนี่คือภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหรอ นี่คือภาพลักษณ์ใช่ไหม เนี่ย ยืนแบบเนี้ย มันคือภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติใช่ไหม ผมถามหน่อย การที่ท่านมายืนแบบเนี้ยกลวยไม่ตั้งนะฮะไม่มีกลวย กลวยไม่มี นะครับไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเรียกตามมุมตามแยกอ้าวเปิดกล้อง เปิด เปิด เปิดนะ ไม่อายชาวบ้านเหรอ คุณไม่อายชาวบ้านเหรอการทำงานของพวกคุณเนี่ย คุณอายไหมเนี่ย คุณอายเปล่า การทำงานพวกคุณอายเปล่าการยืนแบบเนี้ย คำนึงถึงภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปล่า คำนึงถึงสตช.หรือเปล่า ไหนอ่ะรูปแบบในการตั้งด่านต้องมีกลวยต้องมีป้าย เนี่ยนะ นี่เหรอ สน.ลาดพร้าวเอาระวังน้อง สน.ลาดพร้าวครับส่งเข้าประกวด ยืนตามแยกตามมุมนะเห็นไหม เนี่ย บังเขาเข้านี่ เดี๋ยวจะเรียกเขาป้อมนี้นะครับ เดี๋ยวจะเรียกเขาป้อมนี้นี่ ห่วงใยประชาชนจริงๆนะครับ ห่วงใยมาก ไอ้รออะไรเนี่ย เห็นไหม เรียกครับเรียก นี่คือภาพลักษณ์ครับ นี่เป็นภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับของสตช.นะครับนี่ยืนตามมุมแบบนี้นี่ อย่างนี้นี่ เห็นไหม เนี่ยนี่คือภาพลักษณ์ก่อนหน้านั้นไม่เปิดกล้อง body camera นะครับพอมีประชาชนเขาถ่ายภาพนะครับไลฟ์สดเนี่ย เปิดกล้อง body camera ทันที ก่อนหน้านั้นไม่เปิด ผู้กองไม่เปิดนะครับก่อนหน้านั้นท่านเพิ่งมาเปิด การที่มันปฏิบัติหน้าที่ท่านได้เปิดก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ เพื่อเป็นภาพบันทึกเกิดอุบัติเหตุก็ได้นะครับ นี่คือภาพลักษณ์ของสำนักงานแห่งชาติ เป็นไง ลาดพร้าวนะครับ สน.ลาดพร้าวครับส่งเข้าประกวด เป็นไง รักประชาชนจนน้ำลายไหลอ่ะ ยอด ห่วงใยครับห่วงใย กลวยไม่ตั้ง นะครับ กลวยไม่ตั้ง ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยประชาชน นะครับ เพราะท่านเรียกประชาชนเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ ใครจะรับผิดชอบ ไม่มี นะครับ เหมือนตัวอย่างนะฮะของพระโขนงเป็นไง ชนท้าย ตำรวจไม่รับผิดชอบนะครับ ผู้ท่านเรียกประชาชนจนเกิดอุบัติเหตุ ดูยืน อ่ะพูดให้ได้ยินไง ใจรู้ไง ไกด์ถ้ามาทำแบบนี้นี่คือนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหรอ มันใช่ไหม นี่คือภาพลักษณ์ของสตช.ใช่ไหม เนี่ยเดินมาอย่างเงี้ยแล้วประชาชนไปชนน่ะ เป็นไง โทษประชาชนอีก กับพวกท่านท้ายืนกันอยู่แบบนี้ ความปลอดภัยไม่มีอะ ความปลอดภัยมีไหมไม่มีเอาดูดิมีความปลอดภัยไหมนาว ยืนแบบเนี้ย นู่นนี่ฝั่งโน้นนู่น นู่น ยืนมุมโน้นนู่น นี่คือภาพลักษณ์ของสตช.เหรอ ใช่เหรอ ห่วงใยประชาชนจนน้ำลายไหลเหรอ หรือไง ด้วยความเคารพ ห่วงใยขนาดนั้นเหรอ เนี่ยเวลานี้พวกท่านแทนที่อำนวยความสะดวกประชาชนนะให้สัญจรไปมาแบบ อำนวยสะดวกนะครับสบายแต่พวกท่านมันเรียกรถประชาชนเนี่ยสน.ลาดพร้าว แทนที่อำนวยการจราจรให้กับประชาชนแต่ไปยืนดักกัน มันใช่ไหมเนี่ย อันนี้เป็นภาพลักษณ์เหรอ เป็นภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหรอ นโยบายเหรอ ฮะ ก่อนหน้านั้นก็ไม่เปิดกล้อง body camera เรียกประชาชนไปนะครับ ยืน เดี๋ยวก็รถชน กลวยไม่มีอะไรไม่มี นะครับ พวกขี่มาชนทำไงอ่ะโทษประชาชนอีก บอกว่าประชาชนไปชนเจ้าที่ให้รับการบาดเจ็บอย่างเงี้ยอ้าว สุดท้ายเจ้าที่ประชาชนก็โดนอีกโดนข้อหาอีกทำร้ายร่างกายชนเจ้าที่อ้าวโดนไปอีกอ้าวหลายกระทง ว่าท่านมายืนกันแบบเนี้ย มายืนกันแบบเนี้ยอ้าวเนี่ยพอรถมาชนเอาเนี่ย ทำไงอ่ะ มันต้องพูดถึงนะครับภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจชาติมันต้องพูดถึงครับ นายสั่งกูทำอย่างเดียว แต่ไม่คำนึงถึงประชาชนหรอก เชื่อดิ แต่ครับป้อมนี่นะ เดี๋ยวจะเรียกเขาป้อม นี่ ป้อมนี่เนี่ย เห็นไหม ห่วงใยประชาชนยืนตามมุมตามแยกนะครับห่วงใยจัด แถมในช่วงเนี้ยเนี่ยเวลา 15:13 นาทีเนี่ยคนมาเที่ยวห้าง เนี่ย รถมันติดเนี่ยแทนที่อำนวยความสะดวกให้มัน รถมันสัญจรไปได้แต่พวกท่านมายืนดักตามสี่แยกตามมุมเนี่ย นี่ภาพลักษณ์เหรอ เนี่ยภาพลักษณ์เหรอเนี่ย นี่ภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติใช่ไหม มายืนกันแบบเนี้ย น่าอายไหมเนี่ยประเทศอื่นไม่มีแบบนี้นะมีประเทศไทยคนเดียวที่มีนะครับ ประเทศอื่นมันคงไม่มียืนแบบนี้นะ มีประเทศไทยเลยมีนะครับ ที่ยืนดักกันแบบนี้ ไปไหนหมดอ่ะ สน.ลาดพร้าวนะครับห่วงใยประชาชนนะ ท่านไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเหรอตามที่ท่านเรียกตามมุมตามแยกเนี่ย ผู้ท่านคำนึงถึงประชาชนไหม ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ ใครจะรับผิดชอบ หรือ ปฏิเสธให้กับประชาชนนะครับอุบัติเหตุเกิดจากอะไรเกิดที่ท่านเรียกประชาชนนะครับ เราจะมาดูการทำงาน แอปทำดีไม่ต้องพูดถึงนะแอปทำดีคงไม่มีหรอกแอปขับดีอะไรเนี่ย คงไม่มี นี่ คำว่าแอปทำดีไม่มีนะ ว่ากล่าวตักเตือนไม่มีนะ ไม่มี นะครับเจอปั๊บเขียนใบสั่งเจอปั๊บเขียนใบสั่งอะไรที่มันปรับเป็นพินัยอ่ะที่ปรับเป็นพินัยหนังสืออ่ะก็ไม่มีให้เขา ก็แน่ไม่เอามาละเอาให้เขาดิ ก็ต้องให้เขาไปสิเตรียมให้เขาสิ แล้วทำไมคุณไม่เตรียมให้เขาอ่ะ เตรียมให้เขาดิเขียนแล้วเอาไปดิ ใบปรับพินัยไม่มีนะใบเล็กอะใบปรับพินัยไม่มี เนี่ยเขียนอย่างเดียว ดูนี่มีใบปรับพินัยไหม เขียนอย่างเดียว มันจะมีแจกใบปรับพินัยด้วยนะ ไม่มี ว่ากล่าวตักเตือนไม่มีนะครับ แอปทำดีไม่มี แอปขับดีไม่มีนะครับ ไม่มี เขียน เราจะดูการทำงานนะครับของเจ้าที่ กล้อง body camera เปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้611ผู้หมวดเปิดกล้องหรือเปล่า ด้วยความเคารพสอบถามครับสน.ลาดพร้าวสน.ลาดพร้าว6611กล้อง body camera ลูกกล้องไอ้หมวดผู้หมวด กล้องท่านอยู่ไหนอะ กล้องท่านอยู่ไหนกล้องอะ กล้องที่ท่านมาปฏิบัติหน้าที่กล้องอยู่ไหนอะ มีไหมกล้องอยู่ไหนกล้องท่านอยู่ไหน กล้อง body camera ท่านอยู่ไหน กล้องท่านไปไหนไหมขอถามไม่เฉยกล้องท่านไปไหนกล้องท่านอะปฏิบัติหน้าที่อะ ขอให้ติดมาละกล้อง body camera เนี่ยขณะปฏิบัติหน้าที่อะ ให้ติดไหม ระเบียบเขาว่าไงให้ต้องติดใช่ป่ะในการปฏิบัติหน้าที่อ่ะ ใช่ไหม สุดแล้วไอ้คำสั่ง นะครับ อดีตผบ.หรืออดีตแล้วนะ เป็นคำสั่งนะครับเป็นคำสั่งในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ต้องติดกล้อง body camera นะครับในพรบอุ้มหายนะครับมาตรา22ในขณะปฏิบัติหน้าที่ แต่เจ้าที่ไม่มีกล้อง body camera ผู้หมวดไม่มี แต่ปฏิบัติหน้าที่ หากเกิดอุบัติเหตุมาใครจะรับผิดชอบเราจะเอาภาพที่ไหนท่านไม่บันทึกภาพในขณะที่ท่านปฏิบัติหน้าที่ นะครับ ท่านจะเอากล้องที่ไหน ผู้หมวดนะไม่มีกล้อง body camera นะ ห่วงใยประชาชนขนาดนี้เลยเหรอ อ้าว กล้องไม่มี เนี่ยมีบทลงโทษไหมออกระเบียบมาออกอะไรมาเนี่ย ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาติดกล้อง body camera เนี่ยแต่ไม่มีกล้อง body camera ติดตัวอกของลูกน้องอ่ะแล้วลูกพี่จะมีบทลงโทษยังไง นะครับด้วยความเคารพ ท่านที่รักษาการแทนนะครับสตช.เนาะ ด้วยความเคารพนะฮะถ้าจะมีบทลงโทษยังไงหรือประชาชนแค่นำเสนอนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่ของพวกท่านแต่ลูกน้องท่านไม่ปฏิบัติตามเนี่ยจะทำยังไง นะครับ เห็นไหม กี่สอนอแล้วฮะ กี่สอนอแล้วนะครับที่ทำรูปแบบในการตั้งด่านนะครับ ให้เป็นเอกลักษณ์ กี่สอนอแล้วครับทำได้ไหม ลูกน้องทำได้ไหม ผมบอกคำนี้ทำไม่ได้ครับ ขนาดตามแยกครับตามแยกพวกท่านยังมาเรียกจับประชาชนเลยอ่ะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุกับประชาชนขึ้นมาพวกท่านรับผิดชอบไหมพวกท่านก็ไม่รับผิดชอบอีก รับผิดชอบ ห่วงใยประชาชนขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดกล้อง body camera ยังไม่มีอ่ะผู้หมวด หรือกล้องอยู่ในใจ แอปทำดีมันจะไม่เห็นนะ พอถึงก็ไอ้ใบปรับพินัยฮะก็ไม่เห็นนะมีแต่ใบสั่งขีดแล้วไปใบสั่งขีดแล้วไปใบปรับพินัยไม่มี ครับ ใบปรับพินัยต้องจ่ายให้เขาด้วยไม่มีนะไม่เห็น ตาม เนี่ยช่วงเนี้ยแทนที่จะอำนวยความสะดวกประชาชนเห็นไหม รถที่สัญจรไปมาเนี่ยแทนที่พวกคุณจะอำนวยความสะดวกให้ประชาชนน่ะไม่ให้รถติดน่ะอำนวยบริเวณนั้นน่ะเห็นป่ะรถเลี้ยวมาเนี่ยถ้าจะอำนวยยังไงให้รถไม่ติดบริเวณนี้บริเวณนี้ เนี่ยมันติดเนี่ย บริเวณนี้มันติดพวกท่านสมควรนี่มาอำนวยความสะดวกให้ประชาชนไหมโบกรถไหมบริเวณเนี้ย พวกท่านสมควรที่จะมาโบกรถไหมเนี่ยรถไปมาเนี่ยบริเวณเนี้ยพวกท่านสมควรที่จะมาโบกไหมให้อำนวยความ กับประชาชนไหมอำนวยสะดวกกับประชาชนไหมแต่ว่าท่านมายืนดัก เขียนใบสั่งกัน รถจะติดหรืออะไรพวกท่านไม่เคยสน ด้วยความเคารพ พวกท่านไม่สนนะครับ รถจะติดยังไงพวกท่านไม่สน มันเป็นแค่คำสั่งครับ ไม่ต้องพูดถึงภาพลักษณ์ของไม่ต้องพูดถึงภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับไม่ต้องพูดถึง มันไม่มีบทลงโทษแบบจริงๆจังๆฮะมันไม่มี ฮะ ถ้ามีบทลงโทษแบบจริงๆจังๆเนี่ย ผู้ใต้บังคับบัญชากลัวอยู่แล้วนะครับแต่นี่มันไม่มี ทำให้ดูดีเฉยนะ เขาป้อมนู่น เรียกเขาป้อมนะฮะแต่ให้เขียน ใบสั่งนะครับหรือปรับพินัยให้ประชาชนแต่นู่นเขาป้อม นี่ผู้หมวดเพิ่งเปิดกล้อง ยอด ห่วงใยประชาชนจริงๆ
ทำให้ติดตัวคนเดียวพอแล้วก็ ก็ไหนได้ ก็จัง
ห่วงใยจัดนะครับเนี่ยเห็นป่ะ รถมันติดเนี่ย รถมันติดเนี่ย แทนที่อำนวยความสะดวกให้ประชาชนเนี่ยเห็นป่ะรถมันติดเนี่ย แต่พายืนดักเลยเนี่ย สน.ลาดพร้าว นะเท่านี้ละ เนี่ยนี่ป้อมนี่นะ อันนี้ห้างนะครับห้าง เขาป้อม นี่เหรอภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เห็นไหม รถมันติดแบบนี้เนี่ย แทนที่พวกท่านจะมาอำนวยความสะดวกให้ประชาชนเห็นไหมรถมันติดเนี่ย รถมันติดกับรถกันเนี่ยเห็นปะรถมันติด เนี่ย แทนที่พวกท่านจะมาอำนวยความสะดวกให้ประชาชนเห็นไหม มีไหม ไม่มี แต่เรื่องเขียนใบสั่งก็ขอให้บอกนะครับ แต่ไอ้ที่เขียนใบสั่งให้ประชาชนเนี่ย ขอให้บอกนะครับ อันนี้ยืนได้เลยนะครับยืนตามมุมตามแยกนี้ได้เลยทันทีนะครับแต่ถ้ารถมันติดนะครับการจราจรติดขัดเนี่ยเจ้าที่อ่ะจะไม่มาอำนวยความสะดวกให้นะเห็นป่ะ ทางนั้นรู้ก็รู้อยู่แล้วว่ารถมันติดเนี่ยช่วงเนี้ย เห็นไหม ไม่มี บอกคำเดียวไม่มี ไม่มี เชื่อดิ อันนี้เหรอครับ ภาพลักษณ์ของสตช.แบบนี้เหรอครับ พวกท่านเองยังไม่เคารพนะครับ ระเบียบพวกท่านเองเลยหรือคำสั่งของพวกท่านเลย เพราะลูกพี่หย่อนยานนะครับลูกพี่หย่อนยาน ลูกพี่ ไม่ใกล้ชิดลูกน้อง นะครับพูดแล้วลูกพี่ไม่ใกล้ชิดลูกน้องนะครับ พูดคำเดียวนะฮะ ลูกพี่สั่งลูกน้องทำ ลูกพี่สั่งลูกน้องทำแล้วบทลงโทษอ่ะ ก็ลูกพี่ไง ก็ลูกพี่สั่ง ก็ลูกพี่สั่ง แต่ลูกน้องทำ ใช่ไหม แล้วเขาจะกลัวเหรอ แต่ประชาชนนี่โอ้โหจับเอาจับเอาจับแบบนิดๆหน่อยๆก็จับเอานิดๆหน่อยๆก็จับเอา มีเอกสารครบนะพี่เดี๋ยวนั่นมาสุดท้ายเป็นไง เอกสารเอามาให้ดู อย่าง ใครนะที่ถ่ายรูปมาให้ดูอ่ะ นะครับที่ถ่ายรูปมาให้ดูว่าเป็นหลักฐานแต่สุดท้ายเจ้าที่ไม่เอาอยากได้ตัวจริง เป็นไง อ๋อเขาโปรโมท ทำให้คนจนเคยชิน ด้วยความเคารพนะ พวกท่านเองสมควรที่จะมาอำนวยความสะดวกประชาชนบริเวณนี้นะครับไม่ใช่มาจ้องจับแต่ประชาชน นะมันไม่ใช่ รู้จักไหมอำนวยความสะดวกให้ประชาชนนะครับในการสัญจรรถที่มันติดขัดหนาแน่น หลังไม้หน่อย หน่อยนิดเดียวใช่ไหม ทำต่อดิ ถึงจะมันเป็นภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอ่ะมันเป็นภาพลักษณ์เอาต่อดิ เอ๊ะรักองค์กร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 ของท่านแต่ทำไมพวกท่านไม่ทำให้องค์กรมันดีขึ้นน่ะ ทำไมพวกท่านไม่ทำให้องค์กรท่านดีขึ้นน่ะก็พวกท่านรักองค์กรของท่านใช่ไหม พวกท่านก็ทำให้องค์กรของท่านดูดีขึ้นดิ ไม่ใช่ประชาชนก็จะมามองพวกท่านนะครับ ประชาชนก็มองทุกวันนี้เขามองว่าอะไร เขามันน่ากลัวตำรวจอีกบางครั้งอ่ะ ผมไม่ได้พูดตำรวจดีๆนะ โอ้ตำรวจบางคนนะบางกลุ่ม เนี่ยอย่างเงี้ย แทนที่อำนวยความสุขประชาชนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ไม่มี นะครับ จ้องจะจับผิดประชาชนอย่างเดียวนะ ผมพูดเพื่อประโยชน์สาธารณะนะครับไม่ได้พูดเพื่ออะไรนะครับไม่ได้พูดของตัวเองนะครับผมพูดประโยชน์สาธารณะ ผมพูดถึงในสตช.อยากให้สร้างภาพลักษณ์ให้กับสตช.เองนะครับ แล้วบทลงโทษที่ลูกพี่ลูกน้องไอ้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยที่พูดออกมาออกระเบียบมาให้เคร่งครัดหน่อยนะครับ แค่นั้น นะ ว่าไป เดี๋ยวดูกันต่อ โอเคนะ ไลฟ์ไปก่อน โอเคนะนี่ถึงไลฟ์แล้วครับ